Tech on Time.
ทุกวันนี้ถ้าพูดถึง Application แน่นอนครับมีให้เลือกโหลดกันอยู่มากมาย ถ้าเป็นแอปฟรีโหลดมาแล้วไม่ถูกใจก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเสียค่าโหลดแล้วไม่ถูกใจก็คงจะเซ็งไม่น้อยเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าว่าโหลดจาก Google แล้วไม่ถูกใจก็ยังมีเวลาอีก 15 นาทีในการขอเงินคืนครับ แต่ดูเหมือนว่าช่วงจะสั้นไปสักหน่อย ดังนั้นทาง Google เลยเพิ่มเวลาในการขอเงินคืนจาก 15 นาทีเป็น 2 ชั่วโมง ทั้งนี้ก็เพื่อกรณีที่เราโหลดแอปที่มีราคาแพง แต่เรากลับรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไป เราจึงสามารถขอคืนเงินได้ แต่ด้วยเวลาทดลองเพียงแค่ 15 นาที คงไม่พอละครับสำหรับการทดลองแอปที่โหลดมา จึงได้มีการเรียกร้องให้เวลาทดลองมากกว่านี้ จนกลายมาเป็น 2 ชั่วโมงในที่สุดสำหรับวิธีในการขอเงินคืน ให้ไปที่เมนู My Apps ในหน้าของ Play Store เลือกแอปที่ต้องการขอคืนเงิน แล้วกด Refund ก็เป็นอันเสร็จ ส่วนเวลาการคืนเงินก็ขึ้นอยู่กับนักพัฒนาแอปนั้นๆไปครับ เพราะว่าในบางแอปนั้นก็จะใช้เวลาคืนเงินถึงวันหนึ่งเลยครับ ทั้งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นการดีสำหรับผู้พัฒนาแอปหรือไม่ เพราะว่าการทดลองแอปที่ใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมง ก่อนที่จะกดขอคืนเงิน ถือว่านานพอสมควร <laughs> แต่ที่แน่ๆ มันดีอยู่ต่อผู้ใช้อย่างเราๆแน่นอน
Tech on Time.